วันนี้เป็นความสุขของน้องคำคูณนะ เออหักเลยเออ โอ้ย โอ้ยไข่ ไข่แล้ว เออเออเออ เอ้ยทำไมช้างเชือกไหนที่มาอยู่ตรงเลิฟนะเขาจะคึกคักทุกเชือกเลย หักขาซะเนาะ <laughs> ดู โอ้ยคือเนาะปลาขะแยง ดีดดีด ดีดคักเลยมันเอ้ย เฮ้ยอย่าออกไปเดี๋ยวคิดที่ใหม่มานะ เยอะโอ้ย
ว่าจะไทยพักกันแย่งอยู่นั่นแหละ โอ้ยพักกันแย่งกูมูเลย
หาออเดอร์ยังไม่มีนะวันนี้
ตกมันแล้ว อ่า มึงมึงมึงพักกันแย่งมึงอ่ะ เย้เย้เย้ โอ้ พักกันแย่งเอ
ปลาขะแยงโชว์
้ยเป็นชื่อเนาะ เอาพ่องจ้องนี่เนาะ ใช่ครับพรุ่งนี้ก็ขึ้นบ้านปีใหม่
โย่ หัวซักซะเนาะ
คือเรามารวมตัวกันนะครับเพื่อจะให้แม่แม่
อุ้ยกบไข่ด้วย กบไข่แล้ว
เอฟ ซี นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะอ่าเป็นสปอนเซอร์นะครับร่วมกันเป็นสปอนเซอร์ได้สั่งหญ้าให้กับน้องๆนะครับ อ่าเพราะว่าเราจะเป็นเรียนยาวนะครับ เราจะเป็นเรียนโรงเรียนยาวนะครับ หลังจากวันพฤหัสบดีนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์เราก็ไม่ได้เปิด้เรียนนะครับ
โอ ยโอ
ไม่รู้เราจะเปิดเรียนได้อยู่หรือเปล่านะครับ
้ย
เพราะว่านะครับเราไปฉีดรับวัคซีนมาเนาะอาจจะมีบางท่านอาจจะคุ้มกันไม่ค่อยดีเนาะอาจจะเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะครับเพราะว่าอย่างน้อยแม่ดาวนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับแม่ดาวนะครับ
เตะเตะข้างหลังละ
เพราะว่าเข็มแรกนะครับเข็มที่รับวัคซีนมาแล้วนะครับแม่แม่ดาวไลฟ์ทุกช่องนะครับ
เตะหอดแม่แล้ว
เออก็ครั้งแรกเนาะครั้งอ่าตอนที่พ่อดาวเบลย่ามาครั้งนั้นเนาะแม่แม่ เอฟ ซี ก็สั่งให้แต่น้องดาว ผมก็เลยว่ามันได้เยอะ ผมก็เลยแบ่ง แบ่งให้กับเพื่อนๆได้กินนะครับ ตอนที่เราได้รับวัคซีนเนาะช่วงเข็มแรกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่แม่
โอ้ย
เอฟ ซีช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะแต่ว่าครั้งนี้นะครับ
ดู ดูเอา
ผมเลยอยากให้บอกเพื่อนๆว่าอ่าไลฟ์ช่วยกันเพื่อจะเงินหญ้า
ปลาขะแยง
ให้สาม
ดูใกล้ๆเลยนะฮะ
นะแม่ เอฟ ซี
เตะหอดแม่ สิตะเลือใส่แม่บ่ล่ะเนาะบัดนี้
อ๋อของป้าต้อยรวมยอดสองร้อยคะแนนขอบพระคุณมากๆนะครับป้าต้อยที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเพจของเรานะครับ
เอ๊ะ
เอาน้องอ้นน้องอ้นลูก อ่าของป้าต้อยด้วย
มานะคะมีสปอนเซอร์ร่วมกันนะคะ
อะไรลูก เล่นอิ่มแล้วป่ะ เล่นเหนื่อยหรือยัง
ไกลมากเลยค่ะคุณยายไกลมาก แต่ก็ไปรถแป๊บเดียวนะคะวิ่งลัดจู อ่ะอ่ะอ่ะ
จิเตะแม่แล้วมัน
นะ
ปากกันยังลูกฝนตกแล้วอู้จะได้เล่นน้ำฝนแล้ว อุ้ยดู จะได้เล่นน้ำฝนแล้ว
เห็นใจเพื่อนๆร่วมงาน
รถเธอเดี๋ยวอยู่นี่
อ่าขอบคุณนะครับพี่สาวนะครับที่ที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ อ่าคุณภารักนะครับพี่สาว